หนูอยากมีความมั่นใจมากขึ้น แต่งตัวเซ็กซี่มากขึ้นค่ะต้อนรับสงกรานต์ด้วยค่ะไปทะเลแน่นอนค่ะใส่บิกินี่แน่นอนค่ะ
ร้องไห้
ดีใจใช่ไหม
ดีใจโอ
อยากมีมานานแล้วเนาะอืมดีใจ
้ อืม <chuckles>
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องน้ำนะคะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ วันนี้มาปรึกษาเสริมหน้าอกค่ะ ก็ได้ไปตัว Mentor ค่ะ สี่ร้อยซีซีค่ะ ตอนแรกหนูอ่ะอยากได้เล็กกว่านี้นิดนึง แต่เขาแนะนำให้ไป สี่ร้อย ไปเลยค่ะ หนูอยากมีความมั่นใจมากขึ้น แต่งตัวเซ็กซี่มากขึ้นค่ะต้อนรับสงกรานต์ด้วยค่ะ ก็หนูหนูอยากมีตั้งนานแล้วค่ะ แต่อายุ ยี่สิบ แล้วอ่ะหนูก็เลยแบบเออมันต้องมาสักครั้งหนึ่งต้องมีให้ได้ค่ะ อยากแต่งตัวสวยๆ มีความมั่นใจ ไปทะเลแน่นอนค่ะใส่บิกินี่แน่นอนค่ะ รู้จักจาก Facebook ค่ะ เพราะว่าหนูอ่ะดูหลาย ๆ ที่มาแล้วก็เห็นที่นี่แบบอยู่ใกล้บ้านด้วย แล้วก็น่าเชื่อถือด้วยค่ะ ได้บอกเพื่อนค่ะ ก็คุยกับเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนก็โอ้จริงเหรออะไรอย่างงี้ เพื่อนก็ตื่นเต้นไปด้วย โรงพยาบาลสวยมาก น่าอยู่มากค่ะ อลังการมาก นึกว่าอยู่ในวังไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลเลยค่ะ ค่ะ ก็ฝากติดตามน้องน้ำด้วยนะคะ Mentor สี่ร้อยซีซีค่ะ ดูว่ามันจะปังจะปั้วแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูค่ะ บ๊ายบาย
แน่นอนนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวพามาดูหลังทำเสร็จทันทีเนาะสำหรับการเสริมหน้าอกนะจ๊ะ
เป็นไงเอ่ยเจ็บเหมือนสิบล้อทับจริงไหม
ไม่ค่ะ น่าปวดกว่าอีก
เจ็บใส่น้ำเกลือเนาะ
ใส่น้ำเกลืออีกอ่ะ
ร้องไห้
ดีใจใช่ไหม
<chuckles> ดีใจโอ
อยากมีมานานแล้วเนาะอืมดีใจ <laughs> ไม่ต้องร้อง
้ อืม <chuckles> เนาะ
เขาดีใจ
ใช่เพราะว่าความฝันเนาะหลายๆปีแล้วเนาะตั้งแต่เด็กใช่ไหมอ่าตอนนี้มีแล้วนะคะทีนี้ก็ขอให้ใช้นมอย่างเต็มที่เลยเนาะ
อยากได้มานาน
สวยนมสวยมาก
นมสวยมากโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
สวยมากเลย